ถ้าเราสามารถสร้างข้อคำถามแบบพูดเพื่อตอบได้หลายๆข้อคงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ ว่าแต่ว่าในเว็บไซต์ h5p.org สร้างได้หรือเปล่า แล้วถ้าสร้างได้ต้องสร้างที่เครื่องมือใดหรือสื่ออันไหน ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ สร้างสื่อการสอนแบบพูดเพื่อตอบมากกว่า 1 ข้อได้หรือไม่ มาพิสูจน์กันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เรายังคงเดินทางกันต่อบนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า h5p.org เว็บไซต์ดีๆ ที่สร้างสื่อการเรียนการสอนได้หลากหลาย สร้างง่ายและใช้ได้จริงนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการสร้างชุดของสื่อการสอนนะครับ
Okay.
หรือว่าชุดของข้อคำถามแบบพูดเพื่อตอบมากกว่า 1 ข้อทำได้หรือไม่ แล้วถ้าทำได้ทำอย่างไรทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมกันต่อด้วยนะครับ ไปชมกันต่อได้เลย โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มต้นที่แท็บ Content นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปที่ 1 ถึงคลิปที่ 6 นะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย อยากจะเชิญชวนให้สมัครสมาชิกกันไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สร้างก็ตามนะครับ เราจะกดไปที่ Create New Content นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ A to C เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่พยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับที่ขึ้นต้นด้วยตัว S ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ อันที่เราจะเลือกก็คือ Speak the word set Speak the word set นะครับ Create a series of question answer by speed Chrome Ori นะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ Chrome Ori เหมือนเช่นเดิม กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ลองพิมพ์ไทยบ้างนะครับ พูดเพื่อตอบผมพิมพ์ข้างหน้าว่าชุดข้อคำถาม พูดเพื่อตอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเหมือนเดิมครับ จากเดิมที่มีอันเดียวเนี่ยก็จะมีเป็นข้อๆแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งมีข้อตั้งต้นให้ตรงนี้ 1 อันนะครับ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อตรงนี้ เราจะตั้งชื่อนะครับ เพิ่มก็ได้อย่างเช่น พิมพ์พูดเพื่อตอบ พูดเพื่อตอบหลากหลายแบบ ข้อคำถามนะครับ ข้อที่1นะครับ ผมก็จะใส่ข้อคำถามที่เคยใช้แล้วก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตไม่ใช้ข้อคำถามใหม่นะครับ อันนี้เป็น คำตอบนะครับจะมี 2 อันนะครับ ผมจะใส่เป็น Bangkok แล้วก็กรุงเทพมหานครด้วย อันนี้เป็นข้อที่ 1 นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่แบบนี้เราสามารถใส่เป็นข้อที่ 1 แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำถามข้อที่ 1 แบบนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมี incorrect answer text ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนก็จะเป็น incorrect answer ถ้าเกิดตอบไม่ถูกเนี่ยเราจะให้ขึ้นคำว่าลองใหม่พยายามหน่อยนะ ลองดูอีกนิดนะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ค่าตั้งต้นก็จะเป็นแบบนี้ ในขณะเดียวกันครับ correct answer text นะครับ ค่าตั้งต้นก็เป็น correct answer ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดให้คนผู้ตอบหรือว่านักเรียนผู้ตอบต้องพูดตอบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เลือกเป็น English US ไว้นะครับ ทีนี้เราได้ข้อที่ 1 แล้วนะครับ เราก็จะไปทำข้อที่ 2 โดยการกด add question นะครับ ตรงนี้กดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นคำถามข้อที่ 2 โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ จะลองสร้างสัก 4 ข้อแล้วกันนะครับคำตอบก็คือ 1 เดียวอันนี้นะครับโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ข้อที่ 3 ครับโอเค ข้อที่ 3คำถามข้อที่ 3คำถามข้อที่ 3 อันนี้นะครับจะลองถามว่าโอเคนะครับ จังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศนะครับ add เพิ่ม อันนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วก็จะเข้าใจได้ไวขึ้นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ 6 เนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 3 ละ ข้อที่ 3 จะลืมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราถามเป็นไทย มีใส่ตัวเลือกของคำตอบเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้จะลืมไม่ได้เลยคือ language of speech input นะครับ ต้องเลือกเป็น Thailand ไทยวงเล็บ Thailand ตรงนี้นะครับ ในข้อที่ 4 ครับ ผมจะลองใส่รูปภาพดูนะครับคำถามข้อที่ 4 ถามว่าใส่รูปภาพยังไงนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับที่เขียนว่า Media เราสามารถนะครับที่จะเลือกได้ ขีดลบก็คือไม่ใส่อะไรเลย เป็นข้อความธรรมดานะครับ เป็นเทคธรรมดา Image ก็คือรูปภาพ วิดีโอก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับนำลิงก์มาใส่ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น Image นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Add 1 ครั้งนะครับ กดไปที่ปุ่ม Add 1 ครั้ง แล้วก็จะเลือกตรงนี้รูปภาพเข้ามานะครับ กด Open โอเคนะครับ ในส่วนอื่นผมก็จะไม่ใส่อะไรนะครับ หลังจากที่เราใส่รูปภาพแล้วครับ เราก็จะใส่ข้อคำถาม จากรูปภาพ คือเครื่องมือใด หรือเว็บไซต์ใดคำตอบนะครับก็จะเป็น class dojo โอ้ยพิมพ์ผิดนะครับโอเคหรือนะครับ บางคนอาจจะตอบว่า class dojo com เพราะฉะนั้นใส่ตัวเลือกเอาไว้นะครับ บางทีเด็กๆอาจจะตอบ class dojo อาจจะตอบ classdojo.com นะครับ ตอบอันใดอันนึงก็ถูกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ก็คือตัวเลือกของคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็แน่นอนครับเป็น English US นะครับ หลังจากที่เราสร้างได้ 4 ข้อแล้วนะครับ แนะนำให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมีการใส่คำถามถูกต้องไหมคำตอบถูกต้องไหมนะครับ ถ้าเกิดถูกต้องแล้วก็กดไปที่ปุ่ม Save ด้านล่างนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากที่เราเซฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับว่าชุดของข้อคำถามนะครับ แบบพูดเพื่อตอบ speak the word set เนี่ยนะครับ ที่มากกว่า 1 ข้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ หลังจากเราใช้เวลาสร้างไม่นานเลยว่าไหมครับ แค่ถ้าเกิดเรามีข้อคำถามอยู่แล้ว มีคำตอบอยู่แล้วเนี่ยก็สร้างแป๊บเดียวนะครับ แค่คัดลอกวางใส่รูปกดเซฟแค่นี้นะครับเราก็ได้สื่อดีๆ ไปใช้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทดลองไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว Do you know the name of Thailand capital city นะครับ กดปึ๊บ Bangkok โอเค ถูกต้อง 1 ข้อแล้วนะครับ ข้อต่อไปครับ จงอ่านออกเสียงประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้อง Do you have a website ไม่ถูกเหรอนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดเราใส่เฉลยแบบนี้มันมีช่องว่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านยังไงนะ Do you have a website ก็อ่านถูกนะครับ ก็อ่านถูก เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะ Do you have a website เจอปัญหานะครับ ข้างบนนะครับที่อ่าน do you have a website แต่ว่านะครับที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นพิมพ์ใหญ่ มันซีเรียสเรื่องพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กหรือเปล่า หรือว่าจุดด้วย เดี๋ยวลองแก้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ ขออนุญาตข้ามข้อนี้ไปก่อนนะครับ เชียงราย ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ก็เป็นการทดลองระบบไปพร้อมกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีข้อ จำกัดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าเกิดไม่ทดลองเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับผม ว่ามันมีข้อปัญหา หรือว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง หรือมีตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดเราใส่พลาดไปไม่ได้ตั้งค่าตรงนั้นตรงนี้ มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการทดลองไปพร้อมกันนะครับ สุดท้าย Class Dojo ไม่ได้ Cat Dojo Cat Dojo โอเค ออกเสียงผิดเหรอ เอาใหม่ Cat Dojo ลองดู อ๋อ Class Dojo อ๋อ ต้องแบบนี้ด้วยนะครับ ทุกท่านจำได้นะครับว่าผมมีปัญหาในการอ่านข้อ 2 นะครับ อ่านข้อ 2 ที่บอกว่า do you have a website ตอนแรกคิดว่ามันสนใจพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ อันเดิมนะครับที่ผมใส่เฉลยเนี่ย ผมมีจุดข้างหลังด้วย มีจุดข้างหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้มีปัญหานะครับ วิธีการง่ายๆ คือลบจุดออกครับ แต่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องใส่จุดด้านท้าย นะครับ ไม่ต้องใส่จุดในตอนท้าย ลองดูนะครับ ผมจะลองกดเซฟ เราเอาจุดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูพร้อมๆกันนะครับ ข้อนี้ เคดูนะครับ Do you have a website เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือ ปัญหาที่พบและวิธีการแก้ปัญหาที่ใช้ได้นะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น สมัครสมาชิกเว็บไซต์ h5p.org เรียนรู้ให้ครบทุกคลิป และ นำไปใช้จริงกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ